มีอีกจุดหนึ่งที่น้องๆต้องจำเลยนะครับ ก่อนไปสอบพี่บอกเลยต้องจำ จำให้ได้เลยก็คือในแต่ละขั้นเนี่ยสารตั้งต้นคืออะไร สารผลิตภัณฑ์คืออะไร นะ และ ได้พลังงานออกมาจากการสลายอาหารเท่าไหร่ ในแต่ละขั้นต้องจำในแต่ละขั้นเนี่ยขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่แต่ละขั้นต้องจำเพราะฉะนั้นพี่จะสรุปให้อีกภาพหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เขียนข้างล่างนะครับน้องๆมาน้องๆมาดูต่อนะสี่ปฏิกิริยานะครับขั้นแรกนะครับคือไกลโคไลซิสอ่า ไกลโคไลซิสนะครับขั้นนี้คืออะไร อ่าเดี๋ยวพี่จะแบ่งเป็นสามช่องอย่างนี้นะน้อง อ่าแบ่งเป็นสามช่องนี้ ก็คือช่องแรกคือชื่อปฏิกิริยาช่องที่สองคือขั้นตอนขั้นตอน อ่าขั้นตอนขั้นที่สามคือพลังงานที่มันปล่อยออกมาในการสลายอาหารแต่ละขั้นอย่างเงี้ยโอเคป่ะอ่าอย่างเช่นขั้นไกลโคไลซิสเนี่ยสารตั้งต้นคืออะไรสารตั้งต้นคือน้ำตาลกลูโคสครับ น้ำตาลกลูโคสหนึ่งโมเลกุลมันหกคาร์บอนอ่ะพี่เขียนไว้เลยวงเล็บเลยนะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ถูกไหมเพราะนั้นหนึ่งโมเลกุลกลูโคสมันหกคาร์บอนนะคราวนี้กลูโคสก็จะถูกสลายตัวครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปหลายขั้นตอนมากน้องๆบอกเลยว่าหลายขั้นตอน เป็นสิบขั้นตอนเนี่ยในไกลโคไลซิสมีเป็นสิบขั้นแต่น้องๆต้องจำทุกขั้นไหมไม่ต้อง จำแค่สารตั้งต้นคืออะไรสารผลิตภัณฑ์คืออะไรอ่ะพออ่านะมันก็จะมีขั้นนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้มานะมีเป็นสิบขั้นเลยนะสารตั้งต้นคือกลูโคสครับสารผลิตภัณฑ์คือไพ รูเวต อ่าหรือบางคนก็เรียกว่า pyruvic acid ก็ได้กรดไพรูวิกอะ ไพรูวิกกับไพรูเวตก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละถ้าเป็นกรดไพรูวิกมันจะอยู่ในรูปของกรดแต่ถ้าเป็นไพรูเวตจะอยู่ในรูปของเกลือนะครับ ไพรูเวตนะครับ อ่าคือหนึ่งกลูโคสมันจะสลายตัวให้สองไพรูเวตแสดงว่าหนึ่งไพรูเวตมีกี่คาร์บอนให้เดา อันนี้หกคาร์บอนตัวใหญ่ใช่ไหมและสลายตัวปึ้งได้สองไพรูเวตใช่ไหมแสดงว่าไพรูเวตหนึ่งมันมีสามคาร์บอนอ่าเก่งมาก เก่งมากครับน้องบิ๊กครับ พูดอยู่คนเดียวนะครับไพรูเวตหนึ่งตัวก็จะมีสามคาร์บอนแบบนี้นะครับคราวนี้พลังงานได้เท่าไหร่ในขั้นนี้จะได้จำเลยนะอันนี้พี่บอกเลยนะครับตรงนี้คือจำไปเลย บวก สอง เอ ที พี บวกสอง เอ็น เอ ดี เอช อ่า เอ ที พี ก็เหมือนกับเป็นก้อนพลังงานเอาอยู่ในเซลล์ เอ็น เอ ดี เอช ก็คือตัวเก็บอิเล็กตรอนพลังงานสูงจำได้ไหมเคยบอกไปแล้วโอเคนะคืออย่างนี้บวกสอง เอ ที พี วงเล็บนิดนึงด้วยข้างหลังบวกสอง เอ ที พี มันคือลบสองบวกสี่ คืออะไรวะ คืออย่างนี้ครับ ในขั้นต้นของไกลโคไลซิสเนี่ย มันจะต้องมีการใช้ เอ ที พี ไป ก็แสดงว่าเสีย เอ ที พี นะ ลบไปก่อน สอง เอ ที พี นะครับ ส่วนในขั้นหลังเนี่ย มันจะได้มา สี่ เอ ที พี ครับ นะ ลบ สอง ตอนต้น และได้มาตอนหลังบวก สี่ เพราะฉะนั้นหักลบกบหนี้กันแล้วถือว่ากำไร สอง เอ ที พี นะถือว่าเป็นบวก สอง เอ ที พี นะครับ เนี่ยคือขั้นไกลโคไลซิส เนี่ยจำแค่นี้พอจบ อ๋อ แล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องจำก็คือ ปฏิกิริยาไกลโค ไกลโคไลซิสเกิดในไซโตซอล อ่ะ อันนี้ต้องจำด้วย นะ ในไซโตซอลนะครับ โอเค จบแล้วขั้นแรก ผ่าน ผ่านนะ ผ่านนะ ขั้นแรกผ่านนะ อ่ะ ขั้นสอง ขั้นสอง ขั้นสองก็คือ acetyl CoA formation การสร้าง acetyl CoA นะครับ ขั้นนี้นะ ขั้นนี้เกิดอะไรขึ้น มา ขั้นนี้เนี่ย จากหนึ่งไพรูเวตนะครับ มันจะสลายตัวปึ้ง ได้เป็นหนึ่ง acetyl CoA นะ แต่คราวนี้มันมีสองไพรูเวตใช่ไหมอ่า มันก็จึงได้สอง acetyl CoA ครับ โอเค ก็เป็นโมเลกุลสารอีกชนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้น้องๆบอกให้เลย ในขั้นนี้ไพรูเวตเป็น acetyl CoA เนี่ยนะ มันจะมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งโมเลกุล และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้อีกหนึ่งโมเลกุล การที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปแสดงว่าธาตุคาร์บอนหายไปถูกไหม ไพรูเวตจากโมเลกุลนี้มีสามคาร์บอน ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หายไปหนึ่งคาร์บอน acetyl CoA ก็เลยเหลือสองคาร์บอนครับ นี่หนึ่งโมเลกุลมันจะมีสองคาร์บอนนะครับ ไอโมเลกุลเนี้ย acetyl CoA เนี่ยนะ แล้วก็ที่ต้องจำก็คือขั้นนี้ได้พลังงานเท่าไหร่ ได้สอง เอ็น เอ ดี เอช สอง เอ็น เอ ดี เอช จบแล้ว นี่ขั้นที่สองเฟิร์บขั้นนี้เกิดในไหน เกิดในแมทริกซ์โอเค ขั้นสุดท้ายแล้วของการสลายอาหาร ใช่ไหม การสลายอาหารนี่สามขั้นก็จบแล้วใช่ไหมครับ ส่วนขั้นที่สี่ oxidative phosphorylation นั้นคือการเปลี่ยน เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช ให้เป็น เอ ที พี เฉยๆนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นขั้นสุดท้ายของการสลายอาหารก็คือขั้นนี้แหละ ขั้นที่สาม Krebs cycle นะ Krebs cycle Krebs cycle เกิดในไหน ปฏิกิริยานี้เกิดในแมทริกซ์เหมือนกัน โอเคไหม โอเคไหมอ่า Krebs cycle นั้นนะครับ ก็คือหนึ่ง acetyl CoA นั้นจะถูกส่งเข้าไปสู่วัฏจักรเครบ ในวัฏจักรเครบก็จะมีปฏิกิริยาย่อยอีก แปด ขั้นตอน โอ้โห ไม่ต้องจำนะ คือมันจะมีตัวนี้ อ่ะ พี่บอกให้ก็ได้ไม่ต้องจดนะ ตัวแรกเนี่ยมันจะมีสารอยู่ในเนี้ย ชื่อว่า oxaloacetic acid นะครับ มาจับกับ acetyl CoA ปุ๊บ แล้วก็สร้างสารตัวแรกชื่อว่า citric acid แล้ว citric acid ก็เปลี่ยนรูปไปเป็น alpha ketoglutaric กรดมาลิกกรดนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ สิ่งที่ต้องจำคืออะไรนะหนึ่งวัฏจักรมันจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสองโมเลกุลครับ นะ แต่ตรงนี้น้องๆเห็นกี่วัฏจักร เห็นสองวัฏจักรใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องวาดสองวัฏจักรครับ เพราะว่ามันมาจากน้ำตาลกลูโคสตัวเดียวกันนะเดี๋ยวถ้า พี่ย่อเนี่ยน้องๆก็จะพบว่าหนึ่งน้ำตาลกลูโคสแตกตัวให้สองไพรูเวตสองไพรูเวตให้สองอะซิลโคเอ สองอะซิลโคเอเข้าสู่วัฏจักรเครบได้สองวัฏจักรเห็นไหมเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ปฏิกิริยาวัฏจักรเครบปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กี่คาร์บอนต่อหนึ่งกลูโคส ต่อหนึ่งกลูโคสวัฏจักรเครบปล่อยกี่คาร์บอนปล่อยสี่ครับ ต่อหนึ่งกลูโคสนะครับอ่า แต่ถ้าถามใหม่ปฏิกิริยาวัฏจักรเครบปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กี่คาร์บอนต่อหนึ่งวัฏจักร ถ้าต่อหนึ่งวัฏจักรปล่อยสองคาร์บอนไดออกไซด์ครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆว่าโจทย์ถามว่าต่อต่ออะไรต่อหนึ่งกลูโคสหรือว่าต่อหนึ่งวัฏจักรเข้าใจไหม เข้าใจไหมโอเคนะอ่าและสิ่งที่ต้องจำก็คือสารผลิตภัณฑ์หรือพลังงานที่มันปล่อยออกมาตรงนี้นะครับนะพลังงานปล่อยมาเท่าไหร่สอง ตัวนี้จำไปเลยนะ สอง สอง หก อ่าจำไปเลยตัวเลขเนี้ยสองอะไรสอง เอ ที พี สองอะไรสอง เอฟ เอ ดี เอช และหก เอ็น เอ ดี เอช ครับ นะ โอเคนะตรงนี้ก็จะปล่อยพลังงานออกมาในรูปนี้ครับ นะเนี่ยสามขั้นก็เกือบจบแล้วถือว่าเป็นการสลายอาหารอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับน้องๆอาหารที่น้องๆกินเข้ามาคือน้ำตาลกลูโคสเนี่ยถ้าถูกสลายอย่างสมบูรณ์มันจะได้หกคาร์บอนไดออกไซด์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นปะ หกคาร์บอนไดออกไซด์สมบูรณ์เลยนะครับการสลายอาหารนี่สมบูรณ์ตั้งแต่ขั้นที่สามแล้วส่วนขั้นที่สี่ขั้น oxidative phosphorylation คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปตามเยื่อหุ้มใช่ไหมอ่าเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวพูดถึงขั้นที่สี่นิดนึงนะขั้นที่สี่คือ oxidative phosphorylation อ่าก็คือการที่ อ่าขอวาดรูปก่อนนะรู้ไหมนี่คือ อ่านี่ นี่คือเยื่ออะไรนี่คือเยื่ออะไรรู้ไหม นี่ก็คือเยื่อของไมโตคอนเดรียครับไมโตคอนเดรียเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อสองชั้นนี่เยื่อชั้นนอกนี่เยื่อชั้นในอ่ะเขียนด้วยชั้นนี้ชั้นนอกนะ outer นะ outer membrane นะครับ อ่านี่ชั้นใน inner membrane นะ เยื่อชั้นในอ่ะมันจะมีการพับมีการเว้าแบบนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างแบบนี้ว่า cristae นะครับอ่าโอเคซึ่ง ปฏิกิริยาสุดท้าย oxidative phosphorylation นั้นจะมีการเปลี่ยน เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช นี่อยู่ตรงนี้เริ่มจากตรงนี้นะ เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยใน matrix เอฟ เอ ดี เอช ก็อยู่ใน matrix นะครับที่สร้างจากวัฏจักรเครบนะครับนะอยู่ภายในนี้นี่คือ matrix นะน้องๆอย่าลืมตรงนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้ม intermembrane space นะแต่ถ้าเป็นของเหลวในนี้เรียกว่า matrix นะครับ เริ่มจากสองตัวนี้สองตัวนี้ทำหน้าที่เก็บอิเล็กตรอนเอาไว้ใช่ไหมมันจะคายอิเล็กตรอนออกมาครับอิเล็กตรอนจะถูกส่งมาฟึบ ส่งไปแล้วก็ถูกถ่ายทอดไปตามเยื่อหุ้มชั้นในเพราะว่าเยื่อหุ้มชั้นในนั้นมีตัวรับส่งอิเล็กตรอนอยู่ นะอิเล็กตรอนนะอันนี้อิเล็กตรอนนะครับก็จะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง ในระหว่างอิเล็กตรอนวิ่งสูบอะไรมาสะสมจำได้ไหมสูบโปรตอนครับ อ่าโปรตอนถูกสูบมาสะสมไว้ที่ intermembrane space นี่สะสมโปรตอนครับ อยู่ตรงนี้ครับ และพอมีโปรตอนสะสมมากๆเข้าโปรตอนก็จะไหลกลับเข้าสู่แมทริกซ์เหมือนเดิมเวลาโปรตอนไหลกลับจะผ่านโปรตีนที่ชื่อว่านี่ผ่านโปรตีนที่ชื่อว่า เอ ที พี synthase ตัวนี้ชื่อว่า เอ ที พี synthase นะครับโปรตอนไหลกลับเข้ามาสู่แมทริกซ์กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะแล้วก็พลังงานจากการไหลของโปรตอนก็จะถูกนำไปสร้างเป็น เอ ที พี นั่นเองก็จบนะปฏิกิริยาได้ เอ ที พี สมบูรณ์เย้